นางสุไรนา บือระเฮง Young Smart Farmer ตำแหน่งรองประธาน Young Smart Farmer อำเภอเมืองนราธิวาส เจ้าศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการเกษตร ผักสลัด ชาชาออร์แกนิกฟาร์ม ริเริ่มในการปลูกผักสลัดไว้บริโภคเองในครัวเรือน และมีการจำหน่ายผ่านช่องออนไลน์ ผ่าน Facebook ทำให้มีผู้สนใจและติดตามจำนวนมาก ทำให้ผักที่ผลิตได้ไม่เพียงพอกับการจำหน่าย สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนราธิวาสได้เข้ามาแนะนำการพัฒนาคุณภาพผลผลิต โดยการขอรับรองมาตรฐาน GAP และพัฒนาเป็นเกษตรอินทรีย์อย่างจริงจัง รูปแบบการทำเกษตรวิถีอินทรีย์ หรืออินทรีย์ 1. ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในการผลิต เช่น การใช้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยชีวภาพ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดินและพืช ทดแทนใช้ปุ๋ยเคมี 2. ใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช เช่น เชื้อราไตรโคเดอร์มา เชื้อราบิวเวอเรีย เชื้อแบคทีเรียบาซิลัสทูริงเยนซิส หรือ BT เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งในธรรมชาติที่มีฤทธิ์ในการทำลายแมลง โดยเฉพาะหนอนผีเสื้อที่เป็นศัตรูของพืช และเข้าร่วมอบรมหลักสูตรหมอพืช เพื่อให้เข้าใจเรื่องการจัดการศัตรูพืชและโรคพืชแบบผสมผสาน 3. มีการจัดการน้ำ จัดการพื้นที่ โดยการเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์ เช่น พื้นที่ที่เคยทำเกษตรเคมีมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 ปี พื้นที่ที่อยู่ห่างจากแหล่งปนเปื้อน และพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำที่ปลอดจากสารพิษ ด้านการจัดการผลผลิต มีการเก็บรักษาผลผลิตอย่างถูกวิธี เพื่อรักษาคุณภาพและความปลอดภัยของผลผลิตตลอดกระบวนการ ตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บเกี่ยว ทำความสะอาด ขั้นตอนการบรรจุ จนถึงมือลูกค้า ได้รับการรับรองเกษตรอินทรีย์ ปลูกผักยกแคร่ ผักสลัด 10 ชนิด ผักเคล 2 ชนิด และมะเขือเทศเชอรี่ รวม 13 ชนิดพืช ทั้งหมดผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากกรมวิชาการ เป็นหนึ่งใน 9 แปลงของจังหวัดนราธิวาส เมื่อเริ่มดำเนินการอย่างจริงจัง จึงได้ทราบว่าผักสลัดเป็นที่ต้องการของตลาดมาก แต่ผลผลิตยังไม่เพียงพอ จึงมีแนวคิดที่จะรวมเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่ที่ปลูกผักสลัด จนในปัจจุบันมีเครือข่ายในจังหวัดนราธิวาสจำนวน 7 ฟาร์ม ในพื้นที่ 6 อำเภอ และมีแนวคิดที่จะขยายเครือข่ายให้มากขึ้น ในปัจจุบันได้จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ในนาม วิสาหกิจชุมชนเมืองนราธิวาสเกษตรสีเขียว เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้มีระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในอนาคตมีแผนที่จะจัดตั้งศูนย์รวบรวมผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัย โดยเริ่มจากการรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรที่ผลิตพืชผักปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและพื้นที่ใกล้เคียงมาจำหน่าย ซึ่งเกษตรกรแต่ละรายที่จะนำผลผลิตมาจำหน่าย จะต้องมีการตรวจสอบและลงพื้นที่แปลง รวมถึงสอบถามถึงขั้นตอนการผลิต ว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคหรือไม่ ก่อนจะนำมาวางจำหน่าย เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจในคุณภาพของผลผลิตว่ามีความปลอดภัยแน่นอน ฟาร์มแห่งอนาคต เกษตรกรผู้นำการเปลี่ยนแปลงสีเขียว คือการยกระดับการเกษตร จากเพียงการเพาะปลูกสู่ระบบเกษตรสมัยใหม่ ที่ผสานนวัตกรรมและการจัดการอย่างยั่งยืน ตั้งแต่การลดคาร์บอนด้วยเกษตรวิถีอินทรีย์ การใช้เทคโนโลยี เช่น AI IoT Big Data เพื่อเพิ่มคุณภาพและลดต้นทุนการผลิต พร้อมทั้งติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามการทำงานของระบบ IoT การทำงานของแรงงาน รวมทั้งสามารถสั่งการผ่านจอโทรศัพท์มือถือ เชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิด กับแรงงานของฟาร์มปัจจุบัน ชาชาออร์แกนิกฟาร์ม คือต้นแบบเกษตรอินทรีย์ในเขตเมือง และเป็นสมาร์ทฟาร์มของอำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส เป็นผู้ริเริ่มเชื่อมโยงเครือข่ายองค์กรเกษตรกร สมาร์ทฟาร์มเมอร์ และ Young Smart Farmer รวมตัวกันของเกษตรกรอินทรีย์ 6 อำเภอ 7 ฟาร์ม ของพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และ GAP ตั้งแต่ปี 2566 เพื่อขับเคลื่อน ผลักดัน ถ่ายทอดความรู้สู่เกษตรกรในแต่ละพื้นที่ รวมถึงบุคคลทั่วไป เพื่อตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และพัฒนาชุมชนด้านการเกษตรในแนวทางเกษตรอินทรีย์ รวมถึงการพัฒนาจนถึงการแปรรูป การตลาด จัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์ รวมถึงการเป็นเครือข่ายของสมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทย หรือ TOCA ที่เข้ามาส่งเสริมความเป็นเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสให้เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนราธิวาสได้วางแผนการปฏิบัติงาน และให้บริการเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง โดยนำระบบการทำงานส่งเสริมการเกษตร TNV System เป็นกลไกหลักในการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ โดยมีองค์ประกอบหลัก 5 ส่วนได้แก่ 1. การถ่ายทอดความรู้ Training ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้มีความรู้และทักษะที่ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งต่อความรู้ให้แก่เกษตรกร ผ่านการอบรมถ่ายทอดความรู้ต่างๆ 2. การเยี่ยมเยียน Visiting เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกร เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสม ติดตามผล และรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นภายในฟาร์ม เช่น ปัญหาโรคพืชและแมลง โดยสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสียหายของผลผลิตได้ 3. การสนับสนุน Supporting การสนับสนุนงบประมาณ เครื่องมือและอุปกรณ์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในพื้นที่ การสนับสนุนงบประมาณให้ฟาร์ม ซึ่งเป็นสปกเครือข่ายในการปลูกผักสลัด 4. การนิเทศงาน Supervision การกำกับดูแลและติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ เพื่อให้เป็นไปตามแผน 5. การจัดการข้อมูล Data Management การจัดเก็บและนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อวางแผนและประเมินผลการส่งเสริมการเกษตร ระบบนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างความเชื่อมโยงที่แข็งแกร่ง ระหว่างเกษตรกร เจ้าหน้าที่ส่งเสริมและงานวิจัย เพื่อให้เกษตรกรได้รับคำแนะนำที่เกี่ยวข้อง และทันต่อสถานการณ์ และเพิ่มผลผลิตและรายได้